เป็นลำต้นนะครับ เป็นลำต้น เป็นต้น แล้วพอเขาลงหัวลงไปปุ๊บเขาก็จะแทงขึ้นมาเป็นตะขอแบบนี้นะครับ แทงขึ้นตาแทงลงแล้วแล้วแต่แล้วแต่ อ่า <laughs> แล้วแต่สะดวกของว่านนะครับ อันนี้นะครับ อาจะแทงขึ้นหรือแทงลงแล้วแต่สะดวกของหัวว่านเลยนะครับ อาการของคนถูกน้ำมันพรายก็คือจะ เช้าเช้ามืดหรือวันพระจะไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับ จะเกิดอาการเหม่อลอยเหม่อลอยนะครับ หรือ คืนวันพระเที่ยงคืนก็จะเกิดอาการนี้ขึ้นมานะครับ ขุดว่านขอทองแก้มาเลยนะครับ แล้วเราพิสูจน์ดูว่าเขาถูกจริงไหมให้เขาจับเลยนะครับ ถ้าเขาถูกจริงเขาก็จะเกิดอาการสั่น สั่นหรือไม่ก็ชัก ครับวันนี้ลุงยาพามาชมว่านขอทองแก้นะครับ ว่านขอทองแก้แก้พิษคุณไสยยาเบื่อยาเมา ต่างๆนะครับอ่านี้ลุงยาก็ไปขุดมาจากอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าเป็นสวนอีกที่หนึ่งที่ลุงยาเช่าปลูกว่านไว้นะครับ ตรงไหนลุงยาก็จะไม่ <laughs> ไปถ่ายนะครับอันนี้นะครับอ่าเนื่องจากว่า ลุงยาไม่ได้รดน้ำจุดนั้นนะครับว่านเขาก็เลยลงหัวก็คือต้นตายนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ลุงยารดน้ำทุกวันนะครับ ก็จะมีอยู่สองต้นนะครับ อันนี้ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ใน ฤดูฝนต่อไปนะครับ สำหรับว่านต้นว่านขอทองแก้ต้นจะไม่ใหญ่นะครับ ใบก็จะยาวเหมือนหอกดาบนะครับ อ่าใบเขาก็จะเขียวทั้งต้นเลยนะครับ เขียวทั้งต้นเลยนะครับ อ่าต้นนี้เขากำลังกำลังแตกเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลุงยารดน้ำไม่ให้แห้งนะครับ แล้วก็จะอยู่ อ่าใต้ใต้สแลมด้วยนะครับ ก็จึงรักษาอุณหภูมิในช่วง อากาศเปลี่ยนฤดูได้เป็นอย่างดีนะครับหัวว่านขอทองแก้เขาก็จะ ขดขดกันกัน นี่นะครับเขาจะขดกันนะครับ หัวว่านขอทองแก้มีประมาณนี้นะครับ หัวว่านเขาก็จะขดหัวเล็กหัวไม่ใหญ่นะครับ เนื้อในว่านก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับขอทองแก้ นะครับนี่นะครับ หัวก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หัวจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับขอทองแก้ นี่นะครับ หัวเขา นะครับ นะครับ หัวขอทองแก้ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ต้นเขาครับ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมก็ <laughs> วันนี้ลุงยาพามาให้ชมขอ ต้นขอทองแก้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวลุงยาจะให้ชมหัวนะครับ ลักษณะต้นของแก้ทองแก้ก็ อ่าใบเขาจะเขียวเขียวทั้งต้นเลยนะครับ เขียวทั้งต้นเลยนะครับ นะครับ แต่ตอนเรามองลึกๆเข้าไปในเส้น กระดูกกระดูกหน้าใบนะครับ ข้างในข้างในจะมีเส้นสี แดงจางๆนะครับ มองเข้าไปลึกๆนะครับ แต่โดยรวมๆเราจะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเรามองมองดีๆ ก็จะมีเส้นจางๆอยู่ข้างในนะครับ นะครับ เหมือนเอาปากกาหรือหมึกไปขีดไว้นะครับ อยู่ข้างในกระดูกเลยนะครับ นะครับ ก็คือโดยรวมๆก็คือลำต้นเขาเขียวทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ หลังใบก็ไม่มีขนอ่อนนะครับสำหรับ ขอทองแก้ นะครับ นี่นะครับทรงต้นนี้นะครับ ลุงยาก็รดน้ำ เอ่อรดน้ำเขาเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้ต้นเขา <laughs> โทรมโทรมก่อนนะก่อนถึงเวลาอันควรนะครับ ก็คือ เอ่อ ให้เขาลงหัวเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็คือเลี้ยงเลี้ยงน้ำไว้ก่อน ต้นเขาก็ยังไม่ตายนะครับ อ่าแต่สำหรับต้นนี้ลุงยาปลูกไว้อีกที่หนึ่งนะครับ เป็นสวนอีกที่หนึ่งนะครับ ต้นอันนั้นลุงยาไม่ได้ไปรดน้ำอะไรเลยนะครับเอ่อเขาถูกอ่าความเปลี่ยนฤดูของอากาศเขาก็เลยยุบลงหัวต้นแห้งหมดเลยนะครับลุงยาก็ไปขุดมานะครับ เมื่อวานนี้ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปดูที่ร่มๆนะครับ ตรงนี้แดดร้อนมากนะครับ ไปดูทางนู้นนะครับ อ่ะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็เป็นว่านขอทองแก้นะครับ ที่ลุงยาขุดมาอีกสวนหนึ่งนะครับ อ่าลุงยาก็ไปปลูกไว้แต่ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ อันนี้ก็หัวเขาก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับขอทองแก้ อ่านะครับ หัวเขาก็จะพันกันเหมือนอ่า หนุมานยกทัพนะครับ คล้ายๆกันหัวจะพันกันนะครับนี่นะครับ ลักษณะหัวของอ่าว่านขอทองแก้นะครับ ลุงยาจะชิมเนื้อ เนื้อเขาดูนะครับว่า รสชาติเขา จะเป็นยังไงครับ เพราะเมื่อก่อนที่ลุงยาทำคลิปอันนั้นก็มีประมาณเจ็ดแปดหัวนะครับ ก็ชิมไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติเขา ลืมไปแล้วนะครับ ก็คือลืมนั่นเองเนาะ <laughs> เดี๋ยวหาหัวเล็กๆชิมชิมนะครับ ก็ หัวเขาจะไม่ค่อยโตนะครับ หัวเขาก็จะมีลักษณะประมาณแค่นี้เองนะครับ นะครับสำหรับขอทองแก้ นะครับ หัวจะ ไม่ไม่โตนะครับ หัวใหญ่เต็มที่ก็เมื่อประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ อ่าแกนของลำต้นนี่คือลำต้นนะครับ แล้วก็เขาจะลงหัวแบบนี้นะครับ อ่ะนี่อันนี้เป็นลำต้นนะครับ เป็นลำต้นเป็นต้น แล้วพอเขาลงหัวลงไปปุ๊บเขาก็จะแทงขึ้นมาเป็นตะขอแบบนี้นะครับ แทงขึ้นตาแทงลงแล้วแล้วแต่แล้วแต่ อ่า <laughs> แล้วแต่สะดวกของว่านนะครับ อันนี้นะครับ อ่าจะแทงขึ้นหรือแทงลงแล้วแต่สะดวกของอ่าหัวว่านเลยนะครับ ลุงยาก็จะชิม สักหน่อยนะครับ ลุงยาก็ไม่กล้าหักนะครับก็ เพราะว่าลุงยาก็จะแบ่งท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ทักมาหัวขนาดนี้เลยนะครับจะแบ่งให้ขนาดนี้เลยนะครับนะครับ อันนี้เรียกว่าหนึ่งหัวนะครับ สำหรับราคาราคานั้นก็ติดต่อทักเข้ามานะครับ <laughs> ราคาตามท้องตลาดที่ลุงยา ซื้อมานะครับ ซื้อมาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ลุงยาก็มาปลูกปลูกตรงนี้อีกจุดหนึ่งเมื่อกี้ที่ลุงยาถ่ายต้นนะครับแล้วก็ไปปลูก ที่สวนที่ลุงยา เช่าเช่าไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ ลุงยาก็จะชิมดูนะครับอ่ะหักหัวนี้นะครับ อ่ะ อ่ะนะครับ หัวว่านข้างในจะเป็นสีเหลืองนะครับอ่ากล้องกล้องจะมัวนะครับเวลาซูมใกล้ๆนะครับหัวจะเป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยาจะชิมนะครับ จะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติ เผ็ดๆนะครับเผ็ดๆ เผ็ดๆแล้วก็ซ่าๆลิ้นนะครับสำหรับหนาขอทองแก้ นะครับ ขมขม ขมขมซ่าซ่าลิ้นนะครับสมขมขมซ่าซ่าลิ้น ขมแบบ มะระมะระดิบๆเราทานมะระดิบๆกับน้ำพริกขมแบบนั้นเลยนะครับ หรือมะระที่เราที่หั่นใส่กับก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ อ่าประมาณนั้นเลยนะครับ สำหรับขอทองแก้ ทีนี้เรามาเรื่องของสรรพคุณนะครับสำหรับคุณขอทองแก้เป็นรองจ่าว่านก็คือรอง จากว่านอ่า ลุงยา อ่าเดี๋ยวนะฮะขมิ้นขมิ้นทองจ่าว่านก็คือขมิ้นทองนะครับ อ่าสำหรับขอทองแก้นี่อิทธิฤทธิ์เป็นรองของขมิ้นทองก็คือจ่าว่านนั่นเองนะครับสรรพคุณนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับเป็นรองจ่าว่านเท่านั้นเองนะครับ เวลาเราไปทานเห็ดเมา เอ่อหญ้าคันหญ้าต่างๆเวลาเดินป่าทานเห็ดเมาทานอาหารเป็นพิษจะเกิดอาการง่วงอาอาเจียน ให้ ขุดว่านขอทองแก้นี่นะครับแล้วก็มาตำผสมกับเหล้าขาวหรือ ตำผสมกับ น้ำซาวข้าวก็ได้นะครับทานหรือ เวลาเราเกิดผื่นคันที่ลำตัวเกิดจาก หนอน หนอนผีเสื้อหรือไม่ก็คัน ใบไม้ในป่าต่างๆใบไม้ที่เป็นพิษต่างๆนะครับ เราก็มาตำตำกับเหล้าขาวหรือปูนแดงปูนแดงที่ทานกับหมากนะครับ บีบมะนาวนิดนึงนะครับเพื่อความเย็นของมะนาวจะช่วยให้อาการคันเราทุเลานะครับแล้วก็ทาเลยนะครับ จะหายทันทีเลยนะครับเพราะว่าเป็นสุดยอดว่านเลยนะครับสำหรับ ขอทองแก้ส่วนด้าน ผู้ที่ถูกน้ำมันพรายนะครับผู้ที่ถูกน้ำพรายพรายมาอาจจะเป็นสาวๆหรือหนุ่มๆถูกน้ำมันพรายมา เมื่อเอาหัวว่านกำขึ้นมาก็จะเกิดอาการสั่น สั่นอันนี้คือถูกน้ำมันพรายมาแล้วนะครับ นะครับ อาการของคนถูกน้ำมันพรายก็คือจะ เช้าเช้ามืดหรือวันพระจะไม่ค่อยรู้สึกตัวนะครับจะเกิดอาการเหม่อลอยเหม่อลอยนะครับหรือ คืนวันพระเที่ยงคืนก็จะเกิดอาการนี้ขึ้นมานะครับ ขุดว่านขอทองแก้มาเลยนะครับแล้วเราพิสูจน์ดูว่าเขาถูกจริงไหมให้เขาจับเลยนะครับถ้าเขาถูกจริงเขาก็จะเกิดอาการสั่น สั่นหรือไม่ก็ชัก หงายหลังไปเลยนะครับก็คือสลบไปเลยนะครับ การรักษาการรักษาเราก็ ตำตำผสมกับน้ำซาวข้าวเหมือนเดิมน้ำซาวข้าวคือแม่พระโพธิ์ศกนะครับ ไม่ว่าเราจะ แม่พระโพธิ์ศกที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงชีวิตของเรามานะครับไม่ทุกคนต้องกินข้าวนะครับก็คือแม่โพธิ์ศก จะมีคุณวิเศษ ของพระแม่ เราจึงต้องใช้น้ำซาวข้าวนะครับตำผสมกับน้ำซาวข้าวนั่นเองนะครับแล้วก็ให้ผู้ป่วยทานก็จะหาย หรือว่าถอนพิษถอนคุณไสยจาก ต่างๆนะครับสำหรับขอทองแก้ เป็นที่เป็นที่สองรองจากจ่าว่านนะครับแล้วก็ จ่าว่านก็เป็นที่สองรองจากพญาว่านนั่นเองนะครับก็คือว่านอันนี้เป็นว่านอันดับสามนะครับอันดับหนึ่งก็คือพญาว่านอันดับสองก็คือว่านขมิ้นทองหรือจ่าว่านอันดับสามก็คือว่านขอทองแก้แก้พิษคุณไสยพิษยาเบื่อมาเมา ทุกชนิดนะครับสำหรับขอทองแก้สรรพคุณที่มากมายนะครับ สำหรับ ลุงยาจะแบ่งแบ่งหัวไม่ไม่หักนะครับอย่างนี้เลยนะครับเป็นหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัวสำหรับราคานั้นอ่าติดต่อเข้ามานะครับ <laughs> ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกนะครับเพราะเป็นว่านที่หายากเป็นว่านที่หายากแล้วก็เป็นว่านอันดับสามที่ จะต้องมีไว้นะครับในการถอนพิษถอนคุณไสย แก้พิษยาเบื่อยาเมาต่างๆนะครับ หัวที่ลุงยาจะให้ไปก็คือหนึ่งหัวนะครับนี่นะครับเป็นหนึ่งหัวนะครับอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งหัว นะครับนี่นะครับหนึ่งหัวนะครับหนึ่งหัว นะครับ ก็เป็นราคาตลาดนะครับราคาตลาดทักเข้ามานะครับท่านผู้ชมที่ ต้องการว่านขอทองแก้ลุงยาก็เดี๋ยวลุงยาจะนับมีกี่หัวครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณยี่สิบหัวนะครับทักเข้ามานะครับท่านผู้ชมสำหรับว่านขอทองแก้ลุงยาจะแบ่งประมาณยี่สิบหัวนะครับก็ ทักเข้ามา inbox เข้ามาทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ ข้อความเข้ามาเลยนะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ P ตัวเล็กนะครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ P โปแลนด์เนาะ P U N Y A หนึ่งห้านะครับ P U N Y A หนึ่งห้าอ่าเจ็ดหลักนะเจ็ดตัวนะครับทักเข้ามาทางไลน์นะครับ หรือไม่ก็โทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปดนะครับ อ่าสำหรับว่านขอทองแก้ลุงยามีแบ่งให้ยี่สิบ อ่ายี่สิบอ่ายี่สิบชุดก็คือยี่สิบอ่าชุดก็จะมีประมาณในหนึ่งหัวนะครับเข้ากับยี่สิบหัวนะครับยี่สิบหัว <laughs> ทักเข้ามานะครับเอ่อช้าก็เอ่อถ้า อ่าไม่งั้นก็จะหมดเลยนะครับเพราะอีกสองต้นอ่าลุงยาก็จะเก็บหัวเขาไว้เป็นพันนะครับก็จะมีแบ่งอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมทักเข้ามานะครับ ว่านขอทองแก้นะครับ นะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> ดงว่านลุงยายังยังยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่ นี่นะครับยังเขียวอยู่เลยนี่นะครับขอทองแก้ นะครับ นะครับ